แคคตัสอะไรที่ออกดอกได้ดีในช่วงฤดูหนาว วันนี้นกก็จะมาขอแนะนำอีกหนึ่งสายพันธุ์นี้เลยค่ะ Mammillaria คาร์มิเน่ เป็นอีกหนึ่งแคคตัสที่ไม่ได้ออกดอกตลอดทั้งปีนะคะ จะออกดอกได้ดีในช่วงฤดูหนาวไปจนถึงฤดูร้อน เพราะฉะนั้น ให้จำไว้ว่านี่คือหนึ่งสายพันธุ์ที่ออกดอกเป็นฤดูกาลค่ะ ต้นนี้เป็นแมมคามิเน่ที่ให้ดอกสีชมพูหนามขาวนะคะ สำหรับแมมคามิเน่สามารถให้ดอกได้ทั้งสีชมพูแล้วก็สีขาวแล้วก็สีชมพูอ่อน หนามนะคะก็จะมีหลายสีตั้งแต่สีขาวไปจนสี น้ำตาลเข้มสีแดงนะคะ ถ้าเป็นดอกสีชมพูก็จัดว่ามีราคาที่สูงกว่าแมมมิลลาเรีย คาร์มิเน่ที่ให้ดอกเป็นสีขาวค่ะ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่นกเคยทำคลิปวิธีการเลี้ยงการดูแลเอาไว้นะคะ ถ้าใครอยากจะดูคลิปก็สามารถเข้าไปดูใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับต้นนี้เมื่อปีที่แล้วที่ทำคลิปไว้ยังไม่แตกหน่อเยอะขนาดนี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งแคคตัสที่สามารถออกดอกได้ครั้งหนึ่งทีละหลายๆดอก ถ้าใครที่ตามหาแคคตัสที่ออกดอกพร้อมกันได้หลายดอก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ นอกจากจะมีดอกที่สวยแล้วนะคะ ส่วนตัวนกเองคิดว่ายังเป็นแคคตัสที่มีหนามที่สวยงามอีกหนึ่งสายพันธุ์ เรียกได้ว่าสวยทั้งดอกแล้วก็สวยทั้งหนามเลยค่ะ ส่วนการขยายพันธุ์แมมคามิเน่นะคะ ก็ทำได้สองวิธีก็คือใครจะเพาะเมล็ดก็ได้ หรือจะเด็ดหน่อไปชำก็ได้ค่ะ ส่วนต้นนี้นกจะใช้วิธีการชำหน่อค่ะ เพราะว่าเราจะได้ต้นใหม่ที่มีดอก ที่เหมือนเดิมกับต้นแม่นะคะ คือหน่อที่เราเด็ดออกมาจากต้นนี้ เวลาที่เราชำแล้วดอกที่ได้ก็จะเหมือนกับต้นแม่แน่นอน ไม่กลายนั่นเองนะคะ ส่วนวิธีการดูแลให้ได้ออกดอกเนี่ย นอกจากอายุแล้วนะคะ นอกจากฤดูกาลแล้ว แดดก็สำคัญ แดดชั่วโมงยาวๆ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวันนะคะ ถึงฤดูที่เขาให้ดอกได้ เขาก็จะให้ดอกค่ะ สำหรับ Mammillaria คาร์มิเน่ ส่วนตัวนกเองก็ชอบนะคะ ก็สะสมมาหลายสีเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น ขนหนามสีแดงนะคะ ขนหนามสีขาวแบบนี้ แล้วก็มีสีเหลืองด้วยนะคะ แล้วก็คาร์มิเน่ที่ราคาแพงกว่าคาร์มิเน่ปกติก็คือคาร์มิเน่บุตดานะคะ อันนั้นขนหรือว่าหนามของเขาเนี่ยจะสวยมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนกก็จะมาทำคลิปคาร์มิเน่บุตดาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ สำหรับเรื่องของโรคนะคะ นกไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ แต่ว่าก็มีศัตรูของเขาก็คือเพลี้ยแป้งนะคะ เพลี้ยแป้งเนี่ย ก็จะอยู่ที่รากอยู่ใต้ดินนะคะ วิธีการป้องกันก็ควรจะโรยสตาร์เกิลจีทุกๆสามเดือนค่ะ แล้วก็เปลี่ยนดินให้เขาทุกๆหนึ่งปีครั้งเพื่อที่จะได้ เปลี่ยนดินใหม่แล้วก็ได้สารอาหารใหม่ ได้ใส่สตาร์เกิลจีไปรอบนั้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะป้องกันก็คือดีที่สุดนะคะ ถ้าเราเผลอไม่ใส่ไปเพลี้ยแป้งก็จะมาเร็วมากๆ แล้วรากก็จะกุดทำให้การเจริญเติบโตเนี่ยชะงักไป หรือบางครั้งดอกอาจจะไม่เกิดขึ้นมาในฤดูที่เขาควรให้ดอกนะคะ เชื้อราเนี่ยไม่ค่อยพบค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลี้ยแป้งนะคะที่พบบ่อยสำหรับสายพันธุ์แมมหรือว่าสายพันธุ์ที่มีขนเยอะๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบ Mammillaria คาร์มิเน่เหมือนนกนะคะ แล้วก็มีเทคนิคดีๆ อยากจะแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเลี้ยง หรือมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อรับชมแคคตัสสวยๆ และเทคนิคดีๆในการเลี้ยงแคคตัสนะคะ ในช่องนี้พบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ